พ่อ แม่สงสัยแม่จะท้องแม่อยากกินหมักสมอ รู้จักไหมหมักสมอนะ รู้จักไหม
ซื้อเซเว่นสั่งเซเว่น
หมักสมอ
สั่งเซเว่น
พ่อรู้จักหมักสมอไหม
ไปสั่งเซเว่น
รู้จักแม่
อยากกินหมักสมอพี่น้อง
ผมขอกินด้วยแม่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว จักจักโมงตอนนี้นะ
ซื้อเซเว่นทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งอะอยากกินหมักสมอพี่น้องเอ้ยผัวให้ไปซื้ออยู่เซเว่นมาสิมีให้ใส่หมักสมอ เจ้าเหอะเจ้าคุณจักบอกสี เขียวๆนะ ลูกเขียวๆนะ หมักสมอนะ
รู้สั่งเซเว่นดิ
มันบ่มีหมักเซลงเซเว่นหยัง เซเว่นสิมีหมักสมอขายเจ้าอู้เว้าอยู่หลายพอ เจ้าหลายเจ้าเจ้าไปหาซื้อให้แน่กว่าหมักสมอ สงสัยสิท้อง ท้องลูกคนที่สาม อยากกินหมักสมอพี่น้อง หมักสมอไม่เคยเห็นนั่นขายที่ไหนวะ อืมที่พ่อให้แม่ตอนที่อยู่บ่อไอ้บ่อตกปลาน่ะอะไรมันไม่ใช่หมักสมอนะนะนะ
มะกอก
มันมีประกอบใช่ไหมแล้วก็อยู่ข้างบนอันนึงลูกนึงน่ะเขาเรียกว่า มะขามป้อมอันนั้นนะแต่อันนี้นะหมักสมอพ่อหมักสมอสีเขียว
สั่งเซเว่นดิ
หน่วยซ้ำซ้ำนิ้วโป้งนี่หมักสมออยากเลยอยู่ดีๆก็คิดอยากกินหมักสมอ <laughs> หูจักหูหมักสมอแหมหูจักหูจักหูจักบอกบอกว่ารู้จักนะมันไม่ใช่นะเซเว่นจะมีหมักสมอได้ไงที่รัก มันจะคล้ายๆมันจะคล้ายๆมะกอกอะแหละตัวเอง แต่ว่ามันจะเป็นเหลี่ยมอันนี้นะหมักสมอนะ มันจะอยู่แถวถ้าตลาดปทุมเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าใส่ตะกร้าขายอะตะกร้าเล็กๆนะ พ่อ พ่อไม่รู้จักหมักสมอเหรอ อยากกินหมักสมอแล้วก็อืม เจียวปลาแดกเนาะโอ้ย
แม่อย่าพูดแทนเบียร์ได้ไหมหนูก็หิวเหมือนกัน
น้ำลายไหลเลย
ผมก็น้ำลายใหญ่เลย
ไปซื้อที่ไหนวะหมักสมอ ตอนนี้ค่ำละ หยุดเชื้อเพื่อชาติ <laughs> นอนพรุ่งนี้ อยากอะไรก็ต้อง แต่มีมะนาวอยู่ในตู้ ไปไปไปฝานแบบเป็นเปียงๆเนาะ รู้จักเปียงๆไหม ไปฝานแบบเปียงๆแล้วก็มาจิ้มจิ้มแจ่ว กินนะบ่ กินบ่มะนาวนะ ทำไมต้องทำหน้าซีเรียสขนาดนั้นน่ะพูดภาษาอีสานแค่เนี้ย ไม่รู้ <laughs> เมียพูดภาษาอีสานใส่แค่เนี้ยทำไมต้อง ซีเรียสด้วยอ่ะ เปียงเปียงรู้จักไหม เปียงเปียงก็คือฝาฝานเป็นชิ้นชิ้นเปียงเปียงอืม โอ้ยอุกนำดีเนาะ คือยากเนาะหมักสโม คนไทยเรียกอะไรไม่รู้หรอกแต่รู้แค่ว่าภาษาอีสานเรียกว่าหมักส้มโมโอเคไหม ไม่ขำ ไม่เอา <laughs> ไม่ขำสักนิดเลยเหรอ ไม่ขำสักนิดเลยเหรอไม่ขำสักนิดเลยเหรอฮะ ฮะ โอ้ยอย่า